สวัสดีครับ วันนี้อยู่บ้านนะครับ อยู่ต่างจังหวัด มาดูสวนของพ่อนะ พ่อปลูกอะไรบ้าง นี่ปลูกข้าวโพดนะครับ กำลังขึ้นยาวพอดีเลยนะครับ ฝนกำลังจะตกอีกแล้วนะครับ พ่อก็ปลูกมะเขือด้วย ปลูกมะเขือโน่นข้าวโพดกำลังจะขึ้นอยู่ อันโน่นจะขึ้นแล้ว พ่อแกชอบปลูกผักปลูกผักนะครับ ดูนะครับ นี่ที่บ้านต่างจังหวัดนะครับฝนจะตกแล้วนี่ก็ข้าวโพดนะของพ่อ แกชอบปลูกข้าวโพดปลูกข้าวโพดเยอะมาก ดูนะครับฝนจะตก ทุเรียนก็กำลังเป็นนะครับ หลังบ้าน เป็นอยู่2-3ต้น2-3ลูก ผักสวนนะครับ ผลไม้ที่บ้าน ติดภูเขานะครับ บ้านติดภูเขานู่น ยาวไปนู่น ดูนะครับนี่ฝนกำลังจะตกนะธรรมชาติมากเลยนะครับแถวๆบ้านนะครับ สวยนะครับดูฝนกำลังจะมานะ ฝากกดไลค์กดติดตามให้หน่อยนะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามให้หน่อย หน้าบ้านนะครับ เงียบสบายนะครับที่บ้าน
แต่วัน
ข้าวโพดพ่อปลูกไว้ ดูนะครับถนนสวยนะครับ ถนนแถวๆบ้านเนี่ยบ้านนอกสวยมาก เงียบเงียบสบายด้วยนะครับ เงียบสบาย
ตกแล้วตกแล้ว
ฝนกำลังจะตกนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ แค่นี้ครับ บ๊ายบาย